าน มันก็ฮักห่วงคิดฮอดหึงหวงธรรมดาคือสามีภรรยาทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องหมู่เจ้าอย่าคิดว่าถ้าข่อยหึงหลาย เขาก็หึงข่อยคือกัน ส่วนมากคนก็สิว่าโอ้ผมมันผมก็ไปเห็นคอมเมนต์หลายๆอย่างเนาะวัดผาไม่มีแอนครับผม ไม่มีแอนนะครับวัดผาปีนี้บ่มีแอนครับ อ่า หลายคนก็คอมเมนต์ว่าผมงอแงผมเครียดง่ายผมเอาแต่ใจ ผมขี้หึงจั่งซี้หมู่เจ้าบางสิ่งบางอย่างเฮาเป็นผู้ชายอ่ะมันมันบ่สามารถที่สิมานั่งไลฟ์สดแล้วก็มาเว้าเรื่องส่วนตัวให้พี่น้องฟังเด้อจริงๆคือมันบ่ได้มีหยังเกินไปเลยมันก็คือวิถีชีวิตของชีวิตคู่คือคือทั่วๆไปล่ะพี่น้องคือทั่วๆไปแต่สุดท้ายมันก็นอนเว้ากันเนาะหมู่ข่อยนอนเว้ากันแหมสุดท้ายมันก็นอนเว้ากันมันก็จบนะครับมันก็ธรรมดาเด้มันก็ก็ธรรมดาเลยคือทั่วทั่วไปเลยก็คุยกันยามบ่ได้อยู่นำกันก็คุยกันตลอดแทบสิตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> นอกจากยามนอนคือคือมันต้องนอนเนาะเพราะแต่ละมื้อมันต้องมีจัดการเวลานอนเนี่ยนอกเหนือจากการนอนเนี่ยก็วิดีโอคอลหากันตลอดนะครับนี่เห็นบ่น้องแอนขี้หึงบ่อยมากกว่านี่ล่ะบางคนก็ว่าผมหึงผมเอาแต่ใจผมเครียดง่ายผมคือเด็กน้อยจั่งซั้นจั่งซี้จริงๆมันบ่แม่นหรอกครับคือคือนี่มีอรพินนี่มาอีกแล้วนี่อรพินนนทิราชนี่คือคือมันบ่ได้ห่างกันเลยเด้ครับแต่บางคนคู่ชีวิตบางคนฮอดไปอยู่เมืองนอกก็มีเด้เขาเจ้าคือไปได้แม่นบ่อันนี้หมู่ข่อยห่างกันไม่ถึงสัปดาห์เลยก็ต้องได้เจอกันห่างกันหน่อยก็เห็นบ่ผมก็บินไปกรุงเทพแอนก็บินมาที่นี่ครับโอ้ยคนสิเป็นน่ะนะคนสิเป็นหมายถึงว่าเหตุที่มันจะต้องเลิกกันนี่คือคนใดคนหนึ่งจะต้องมีคนอื่นนะถึงถึงสิเลิกกันสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมคือผมพอแล้วอันแล้วที่เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่คันคนสิเป็นเนี่ยอยู่นำกันก็เป็นแม่นบ่ครับคันคนสิไปมีเมียน้อยหรือสิไปมีแบบกิ๊กมีอิหยังเสียอยู่นำกันก็เป็นคันคนสิเป็นน่ะ คันคนสิบ่เป็น ห่างกันเป็นปีก็ยังแบบมีเป้าหมายว่าเออทุกคนตอนนี้มันทำงานได้มันเป็นโอกาสก็ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่สิมา หาเงินหาทองมาสร้างรายได้ มันก็มีแน่เว้าบ่เข้าใจกันก็ธรรมดาล่ะ บ่แม่นแค่ผัวกับเมียดอกกับพ่อกับแม่เฮาบางเที่ยอยู่นำกันเนาะคนอยู่นำกันแม่นบ่ ลิ้นกับฟันมันก็ธรรมดา